ไม่ตัด หลวงพ่อเงิน
นี่นะครับเป็นการ
สมเด็จโต ใช่ นี่ของหลวงพ่อเงินแต่แท้
จับพลังงานนะครับจับพลังงานพระนะครับ
อายุต่างกัน 120 ปี120เนี่ย ไปถึง120 ปี แสดงว่าเป็นของหลวงพ่อเงิน สมเด็จโตท่านเสียแล้ว หลวงพ่อเงินมาเป็นลูกศิษย์นะปลุกเสกในวังหลวงอันนี้ปลุกเสกที่วัง ปลุกเสกที่วัด ไม่ใช่ที่วังใช่ไหม อันนี้ตอบได้เรียนได้สอนได้มีลูกศิษย์ผมมาเรียนตั้งหลายคนเนี่ยตอนนี้ก็ลูกศิษย์ผู้หญิงมาแล้ว มาฝึกวิชาลุกติด วัดเคิบผมเป็นคนที่นำลุกวัดเคิบเข้ามา สอนพลังงานใน YouTube วัดเคิบนะ ลูกดิ่งแทนทลัมแล้วก็มาหยินหยางตอนนี้คือระบบครบ ส่วนหมดนะเป็นหลักวิทยาศาสตร์ไม่ไสยศาสตร์นะพลังงานพิสูจน์ได้อันนี้เป็นเราถามได้ เมตตาไหมถ้าคนเรียนน่ะเมตตามีไหมมีนะ ค้าขายมีไหมมีใช่ไหม ค้าขายไปทั่วโลกมีไหมมีนะ โภคทรัพย์มีไหมมี หนังเหนียวมีไหมมีใช่ไหม หลง ใครปลุกเสกเงี้ยนะคุณถามได้ในนี้ เราสามารถถามได้หลวงพ่อเงินมีไหม อันนี้ของหลวงพ่อเงินใช่ไหม หลวงปู่เอี่ยมมีไหม หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเข้ามาแล้ว
อ๋อปลุกเสกด้วยนะ
หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก็อยู่ที่สมเด็จโตนะ เราบอกได้พิสูจน์ได้
อืม
พิสูจน์ได้โดยหลักวิทยาศาสตร์นะ ไม่ต้องมาเชื่อผมแต่คุณพิสูจน์เองนะหลักการพิสูจน์เองอ่ะแล้วคุณจะจบเรื่องพลังของจักรวาลนะคนก็เชื่อผมไปพูด 10 คนพูด100
แปลกนะแปลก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 
คน1,000 คนเขาก็เชื่อ1,000 คนแต่หลักของ
พิสูจน์ได้เห็นเลยนะ
แบบเป็นพันปีอ่ะคุณพูด3 คนอ่ะมันเพี้ยนแล้วแล้วคุณเอาจะเอาอะไรมาบอกว่าคุณเกิดทันไหม คุณเกิดทันคุณต้องอยู่ในสมัยนั้น โลกมันนะต้องพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ผมเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะโอเคให้อาจารย์พิสูจน์ใช่ไหม มันก็เชื่อไปหมดอ่ะ พิสูจน์ได้หมดใช่ไหม
ลององค์นี้ดิว่า
เห็นไหมอันนี้ของหลวงพ่อเงินใช่ไหม
ดูดิ
เห็นไหม
สมเด็จไหม
ถ้าเขาไม่เชื่อเขาเป็น FC เยอะแยะไปหมดอ่ะตอนนี้ดังไปทั่วโลกแล้ว เราจะทำแบรนด์น่ะ ไปทั่วโลก เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตอนนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อดังไปทั่วโลกทำให้พระเครื่องสายอนุรักษ์เนี่ย รวยไปทั่วโลกบอกให้ เพราะคุณพิสูจน์ได้ว่าเป็นของเก่าแก่ เหมือนแต่เพชรนะ คุณทำเพชรน่ะคุณก็ต้องมีข้อมูลใช่ป่ะข้อมูลในงานเซนติเกตไปเซนติเกตอย่างเงี้ยว่าเพชรองค์เพชร ลูกเนี้ยมีมูลค่าเท่าไหร่เราเอาไปประมูล
อืม
นั่นไง นะ เนี่ยลูกศิษย์มาเรียนได้สอนได้ต่อไปเนี่ยจะสอนเข้าสู่มหาวิทยาลัยรามคำแหง บรรจุเข้าสู่ม.รามอธิการบดีมาพิสูจน์กับผมพลังของจักรวาลพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์พระเครื่องเนี่ยพุทธคุณพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ คุณพิสูจน์เองไงฮะผมไม่ได้พิสูจน์นะ คุณทำเองทั้งนั้น ถ้าคุณไม่เชื่อคุณทำเองอ่ะคุณจะรู้เลยว่าคุณแท้ไม่แท้นี่อย่างเงี้ยอันนี้ท่านสมเด็จโตไหม อันนี้ยุค อันนี้แรงมากเนี่ยพลัง เราดูพลังนะความยาวของพลังเนี่ย เห็นไหม พลังแรงมาก คุณลองคิดดูว่ามือข้างหนึ่งอ่ะมันสามารถทำให้เปิดได้ไง หลักการวิทยาศาสตร์พลังงานเพราะสนามแม่เหล็กอันนี้คือ พระเกจิดังๆเขาปลุกเสกไว้ เวลาคนยน สิ่งของนั้นอยู่ในน้ำอ่ะมันก็จะเป็นอนุกรม มันเป็นความคลื่นความถี่ของพลังแสงอ่ะอนุกรมมันถึงการในตัวนี้มาเนี่ย เห็นไหมเป็นพลังงานหลักวิทยาศาสตร์เราพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ แต่ว่าจะให้เขาเชื่อได้ไงต่อเมื่อเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนพิสูจน์เห็นไหม คนมาพิสูจน์น่ะนักข่าวนักข่าวมาเชื่อหมด เราถามได้ถ้าคุณเรียนน่ะเมตตามหานิยมนะ ค้าขายได้หนังเหนียวได้ไหม ไม่ได้
ไม่เหนียวอีก <laughs> ไม่เหนียว
ไม่ได้เหนียว เมตตามหานิยมค้าขายโภคทรัพย์ ค้าขายไปทั่วโลกเนี่ยได้อย่างเงี้ย หนังเหนียว
เงียบ
ไม่ใช่คุณอย่าใส่ไม่ใช่พระหนังเหนียว
เงียบ เงียบเลย
หลักวิทยาศาสตร์พิสูจน์หลักวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น พลังอ่ะตอนนี้ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปเมืองนอกเราจะทำซอฟต์พาวเวอร์ไปต่างประเทศต้องมี3อย่าง1พุทธทาสพุทธศิลป์ต้องมีใบ certificate หมด พุทธคุณต้องเป็นหลักวิทยาศาสตร์เห็นไหมพิสูจน์หลักวิทยาศาสตร์
ถึงจะ
พลังงาน
ยอมรับได้เนอะ
เพราะต่างประเทศถึงยอมรับเราได้เราไปค้าขายต่างชาติเนี่ยเป็นหลักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ อันนี้ผมเป็นหลักวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น
ครับ
แต่ถ้าคุณคุยไสยศาสตร์เนี่ยคุณต้องพิสูจน์ให้เห็น เครื่องนี้นะยิงสแกนไปเป็นพันปีอย่างเงี้ยแล้วมันก็ยังไม่แน่นอน แล้วคุณจะบอกยังไงเป็นพันปีอ่ะไม่ได้ เขาเรียกโม้หลักการโม้อ่ะ เราถามได้หมด อายุถามได้หมดอันเนี้ยกี่ร้อยปีนะ150 ปี 155 ปีนะ156 157
อืม
156 ปีอันนี้156 ปี
อืมทันเจ้าคุณสมเด็จเลยเนอะ
สมเด็จโต
โอ้ เออเออ
<laughs> เห็นไหมเป็นหลักวิทยาศาสตร์พลังงานน่ะเขาจะทดสอบได้
อื
แล้วเป็นต่อไปจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะเราจะทำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยขาย
ม
ซื้อขายไปเมืองนอก
อืม
พิสูจน์ให้ต่างชาติเขาดูไม่ใช่เอามาส่องอย่างเดียว หลอกลวงเขาว่าพระนี่ซื้อขายได้อย่างเงี้ยไม่ใช่
อืม อืม
มันต้องเป็นมาตรฐาน
อื
นะ
ม
เราจะไม่ต้องไปสนใจเพราะว่า คุณเข้าใจไหมว่า
ครับอย่างนั้นแหละผมว่าเซียนไม่เชื่อ มันคนละทาง
คนละทางแต่ว่าต่อไปเขาจะจนตามแต้มเขาจะ
เออ
พิสูจน์เขาซื้อขายเขาทำเป็นเหมือนเพชรพลอย
ทางมาตรฐานเนี่ยนะ
สมมติว่าพระคุณทำเหมือนกับมูลค่าเพชรพลอยอะ
อืม
แล้วไปขายต่างประเทศ เพราะว่าพระเนี่ยสมเด็จโตคุณรู้ไหมว่าเป็นเชื้อของรัชกาลที่เป็นเชื้อพระวงศ์นะรัชกาลที่หนึ่งนะ แล้วคุณมาทำราคาถูกๆไม่ได้
อื
ทำให้มันเหมือนเพชร
ม อื
ไปประมูลต่างประเทศ
ม อื
พระองค์นี้มีสตอรี่มีทุกอย่าง
ม
ไปขายในต่างประเทศได้
อืม
อาจารย์ลององค์นี้ดิ
เป็นหนทางที่จะทำให้คุณรวยได้
ว่ามีพลังไหม
ปู่ทวดปู่ทวดนะปู่ทวดนะ
อ่า
ได้
โอ้
<laughs> นะ
องค์นี้
องค์อื่นบ้าง
ทันไหม
มีพลังนะ
มีพลังไหม
อันนี้นะ หลวงปู่ทวดตรงนี้นะ เก
เงียบ
เอ
อันนี้คัดออกได้เกองค์ละ50 บาทนะ
ครับ50 บาทครับ
อันนี้เก
ใช่
นี่คัดออก
เงียบเลย
จะลองตรงนี้ดิ
ไม่ใช่ของแท้แต่เนี่ยตรงนี้แท้เนี่ย
ใจไหนใจไหน
แล้วดูพลัง เป็นหลักวิทยาศาสตร์
เงียบ
อืม
แสงเดินทางด้วยเส้นตรง
อืม
เพราะอันนี้เป็นอนุกรมใช่ไหม
อืม
พลังงานนะ
อันนี้เงียบ
อันนี้แกะคัดออกแต่เอามาปลุกเสกได้
<laughs> ไม่มีพลัง
เนี่ยเงียบ
เอามาปลุกเสกได้
เสกไหมเสกไหมอาจารย์
เดี๋ยวมีโอกาสเก็บไว้
ไว้คราวหน้า
เพราะว่าคารวะอย่างผมเนี่ยปลุกเสกพิธีพลังพุทธคุณได้จักรวาล
ของคุณนะ
ถ้ามาใส่พลังงาน ง่ายๆนะนี่ หลักการของพลังงานเนี่ยอันนี้คือสนามแม่เหล็กเนี่ย เราหมุนพลังงานนะ
รอนานแล้ว
ใต้ข้างนี้ มันก็เกิดสนามแม่เหล็กใช่ไหมเหมือนมอเตอร์ไฟฟ้าคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์อะ ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์คิดค้นขึ้นมา เราหมุนพลังงานนะ
อืม
พอเราหมุนปุ๊บเนี่ยมอเตอร์มันปั่นปุ๊บมันทำงาน
อื ม
มันก็ส่งผลให้กับพระองค์เนี้ย แต่เราทำยังไงเชิญพลังแรงๆมาเชิญหลวงปู่เทพ สมเด็จพระจารย์โตหลวงปู่ทวดมาที่นี่อย่างเงี้ย
อ
แล้วมาเปิดพลังเชิญพลังท่านอ่ะมาเปิดพลังหมุนน่ะ
ืม
มันก็จะทำให้ตรงนี้มีพลังงานถ้าของคุณไม่มีพลังงานเดี๋ยวเสริมพลังงานให้
อื ม
ผมทำให้กับ
อืม
เป็นที่ปรึกษาของเงินชัยโย
อาจารย์นี่องค์คนนี้
2,000 กว่าคนเราเปิดพลังงานให้เขา
อืม
อาจารย์
เห็นไหม
คนนี้สององค์มันไม่
ของโอนะ
อืม
ขายหรอก
แท้คือแท้นะคุณเดี๋ยวคุณลองกดพลังเองนะคุณไปพิสูจน์เลย อันนี้ทันสมเด็จไหม โอเค หลวงวิจารณ์ไหม อันนี้ของหลวงวิจารณ์หลวงวิจิตรไหม
เอออาจารย์นะ
ไม่ใช่
ไม่มีอ๋อ
หลวงสิทธิ์ไหมไม่ใช่
ไม่มีอีก
หลวงวิจารณ์
อ๋อ
150 ปี อันนี้150 ปีผ่าน156 157 156 ปี เมตตามหานิยม
อืม
เสน่ห์ อันนี้เสน่ห์
อืม
ค้าขาย
อืม
ทั่วโลกนะ
อื
อันนี้คือพุทธคุณท่าน
ม เหนียวมีไหมเหนียว
เหนียวมีไหม ไม่ใช่เหนียว
ไม่มี <laughs> ไม่เหนียว
ไม่เหนียว
อาจารย์นี่อีกองค์หนึ่งของเขา
เนี่ย
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวนะครับแต่ว่าค้าขายได้นะครับ
นี่ครับทด แต่
อันนี้
เออ
พลังงานนะครับ
สายวังไหม
จับพลัง
อันนี้พระสายวัง พระเบญจ
เออ
เขาเรียกว่าเบญจ สายสีลุงอะนะ
อื
เบญจสิริ
ม มันจะสิรินะอ๋ออ๋ออ๋อ
ของสมเด็จโตไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอ๋อ
ไม่ใช่ของหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินปลุกเสกในวังหลวง
อ๋อ อ๋อ
120 ปี ผ่านไป
อ๋อ
121 ปีผ่านไป
อ๋อ
122 ปีนะ
อ๋อไม่ถึงพระเจ้าเป็นสมเด็จนะ
123 ปี
อืม
124 ปี หลวงพ่อเงินก็ไปปลุกเสกในวังหลวง แต่พิธีใหญ่ หลวงพ่อเงินนี่พลังแรงมากพุทธคุณแรงมากนี่ ทองคำ
อาจารย์ ทำแต่พระใหญ่ๆลองเล็กๆอย่างที่อาจารย์แถมให้ผมองค์หนึ่งแถมให้ผมองค์หนึ่ง
เราวัดได้ อันนี้นะ2 องค์
ผมพิสูจน์มาแล้ว
แท้เลย
ลองแถมองค์เล็กให้หน่อยสิ
นี่นะ อันนี้แท้เลยเห็นไหม เห็นเล็กๆอย่างเนี้ยของจริงนะ
หลวงไอ้อะไรนะ หลวงสุขหลวงปู่สุข
หลวงปู่สุข
หลวงปู่สุขอ๋อ
หลวงพ่อแก้วไหม
จริง
ไม่ใช่หลวงปู่สุข
อาจารย์หลวงปู่สุข
หลวงปู่สุข
อันนี้แท้เลย ลองกดพลังดู ทดสอบกดพลังดู ทดสอบกดพลังดู
มา
เห็นไหม เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธา พระแท้ต้องมีพุทธคุณ
นี่ กดพลังนะครับกดพลัง
ลองกดพลัง ทดสอบพลังแล้วก็หันหลังก่อน
อ่า
เอาออกก่อนให้เขากดพลังก่อน
กดพลังให้หน่อยลองกดดูนี่ กดที่ฝ่ามือผมเนี่ย
ทำไงอ่ะ
ให้
ทำไงทำไงทำไง
โทรศัพท์ให้มี นี่ให้
กด เนี่ยผมมันไม่อยู่ผมไม่อยู่
แต่แล้วมี 5G
ลองกดนะลองกด
8G เอาแกะข้างในดิ ได้ไหม มันอยู่ได้200 ปีของสมเด็จพระจันทร์โต
นะ
เห็นไหม เชื่ออย่างว่าของคุณแท้ พุทธคุณพิสูจน์ได้พระเครื่องพุทธคุณพิสูจน์ได้ด้วย
นี่ครับ โต๊ะจับพลังนะครับ
แต่ก็
ก็สำหรับคลิปนี้ก็
ต้องทดสอบดู
ประมาณนี้นะครับ
กดพลัง
จับพลังงานนะครับ
ก็เป็น 5G แล้ว
ไปกดพลังนะครับกดพลัง
อันนี้คือแบรนด์ ก่อนแปะเนี่ยเรากดหาโทรศัพท์ ใส่ปั๊บเนี่ยเรามาใส่กระเป๋าใส่อะไรเนี่ยมันตกเหมือนพุทธคุณปกป้องคุณ มันต้องมีพลัง อันนี้คือพลังของจักรวาลเห็นไหม แปะเสียตังค์เราแปะได้
นี่นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ
เราให้ดูแล้วว่ามีพลังงาน
สำหรับ
แต่ก็เป็น 5G คุณไปสื่อสารอะไรค้าขาย
โต๊ะ
ทำธุรกิจอะไรง่ายนิดเดียว
จับพลังนะครับ พระเครื่องนะครับพระเครื่อง
เพราะมันเป็นมิติที่ 5 เป็น
ครับ
5G เราล้ำหน้ากว่าเขา
ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้
ค้าขายโทรศัพท์มันจะง่ายไปคุยกับใครก็ง่าย
จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ